เราจะมีความสุข ก็ขอให้เต็มที่ นะครับวันชิงแต่ ก็ขอให้โชคดีอาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าอาจถือว่า12คนนี้โชคดีแล้วนะ ถือว่าโชคดีแล้วใครจะเป็นที่1ที่2ที่3ที่4ไม่เป็นไรนะครับก็ขออวยพรให้ หนูทำได้เต็มที่อย่างที่หวังอย่างที่ตั้งใจ แล้วก็ออกจากการแข่งขันไปแล้วนะครับไป อยู่ เป็นนักศิลปินอาชีพก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีคนรักมีคนชอบนะครับไปที่ไหนมีแต่คนชื่นชม นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดขอให้ทุกคนเป็นคนดี นะครับ พอมาแล้ว
ครับ
น่ารักน่ารักกันนี้ น้องเนเน่อายุเท่าไหร่แล้วลูก16เองมุกอ่ะ19อ่ะ เตรียมเป็นนางเอกละครหรือเปล่า
แต่รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่อบอุ่นนะครับเพราะว่า
อบอุ่น
ปกติเวลารอบชิงก็จะเหลือไม่กี่คนใช่ไหมครับแล้วก็ ค่อยไปเจอเพื่อนรุ่นกันอีกทีนี้ แต่รุ่นนี้พอชิงเสร็จปั๊บใครเป็นแชมป์ก็ตามก็อยู่ครบ ทั้ง12คนก็ อบอุ่นตั้งแต่เริ่มชิงนะครับ
เบลใช่ไหม เบลเต้ย มุก นัน เนเน่หงหยก แนนโอเค จำได้หมดแล้วเห็นไหม บีมเหินฟ้า ตองเทม ถังเบียร์ ทำได้ละ นะเต็มที่นะลูก